วางแผนชีวิตให้ดี เป็นยังไงบ้างล่ะท่านสาธุชน พี่น้องทั้งหลาย สงกรานต์ ผ่านไปแล้ว ได้ใช้เวลาพักผ่อนเวลาว่าง วางแผนชีวิตกันบ้างหรือเปล่า ว่าปีต่อไปนี้ เราจะทำงานเข้มแข็งขึ้น เราจะเก็บ สั่งสมเงิน เพื่อทำอะไร เรา จะ ดำเนินชีวิตไปอย่างไร เราเตรียมพร้อม ที่ จะเผชิญกับ วิกฤตโลกอย่างไร ตอนนี้นี่มันเรื่องวิกฤตมันมีมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเศรษฐกิจ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะคลี่คลายไปได้ขนาดไหนหรือมันหนักขึ้น พอดูไปแล้วอันนั้นก็ลำบากอันนี้ก็ลำบาก ถ้าเราอยู่เฉพาะเรามันก็ได้ แต่ มาถึงปัจจุบันนี่เรา คบค้าสมาคมกับต่างประเทศ ทีนี้พอต่างประเทศเขา แสดงฤทธิ์แสดงอำนาจขึ้นมา เช่นเขา เนี่ยก็ขึ้นภาษีสินค้าของเราที่จะไปจำหน่ายในบ้านเขาอย่างนี้ มันจะทำให้สินค้าเราไปขายไม่ออกนะ ขายไม่ออกเราก็ไม่มีเงินที่จะมา บริหารกิจการบ้านเมืองมันก็ยุ่งนะ เราเองก็ เกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาเงิน10 บาทก็จะเหลือ5 บาท เงินเฟ้อเนี่ย เงิน100 บาทก็จะเหลือ50 บาทเป็นต้นนะ เพราะถ้ามันเฟ้อมากเนี่ย ก็แล้วแต่ ดังนั้นต้องระมัดระวังไว้นะ เซฟไว้บ้าง อย่า จ่ายฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยจนลืมตัว วางแผนชีวิตบ้างนะ สวัสดี